สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show นะคะเชื่อว่าเวลาผ่านไปหลายคนบอกว่าอยากจะกลับไปเจอเพื่อนร่วมรุ่นค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มั่นใจเลยเหลือเกินนะเพราะว่าหน้าอาจจะแก่ไปแล้วค่ะอยากจะรู้ว่าการชะลอวัยทำอย่างไรกันบ้างวันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาตอบคำถามกันนะคะกับแพทย์หญิงกอบกาญจน์ ชุณหสวัสดิกุลแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและผู้บริหารฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทโรงพยาบาลวิมุต โฮลดิ้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะ
พี่หมออ้อมนะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของศาสตร์ชะลอวัย
ค่ะ อ่าค่ะ
ต้านแก่พูดง่ายๆ
ค่ะ
พูดถึงความแก่ค่ะหลายคนบอกว่าจริงๆอายุฉันก็ไม่เยอะแต่แก่ก่อนวัยอะไรทำให้เราแก่ก่อนวัยอะ
อืมค่ะ คือต้องมา definition ความแก่
อืม
แก่ที่อายุหรือเปล่าเดี๋ยวนี้คน70นี่แบบดูพริ้งแล้วก็มีแฟนละอ่อน
ค่ะ <laughs> อ่า <laughs> อันนี้เสริม
อ่าเยอะแยะเยอะแยะอันนี้แก่ที่อายุหรือแก่ที่หน้าตา
อ่า
บางคนก็จะเป็นหน้าตาที่ฉันดูแก่ก่อนวัยหรือเปล่าหรือท่าทางที่แก่
ค่ะ อืม
เช่นบางคนนะคะอายุน้อยแต่หลังค่อม
อืมอืมบุคลิก
อ่า หรือหัวล้านไปแล้วก็คือดูแลตัวเองไม่ดีก็คือแก่
ค่ะ อืม
แก่ที่ภายนอก
ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งนะคะอีกสองเรื่อง
คือ
แก่ที่ภายในน้องแอน
แก่ภายในเป็นยังไงอะ
รู้สึกไม่มีแรงอ่อนระโหยโรยแรงคือแบบเดินไปขึ้นบันได2ชั้น3ชั้นก็เหนื่อยทั้งที่อายุไม่เยอะหรือบางคนแก่ที่ความคิดเริ่มจำไม่ได้และบางทีค่ะอารมณ์แก่แปลว่าอะไรคะหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายหรือ
ค่ะ อืม อ่า
fix mindset
อืม
คือ ปรับเปลี่ยนแบบอะไรไม่ได้เลยอะแบบ
โอ้
มันเหมือนไม่ใช่ growth mindset อะเดี๋ยวนี้ถ้าเด็กๆนะต้อง
ค่ะ
growth mindset ต้องมีอะไรที่ปรับเปลี่ยน resilient เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาปรากฏว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์กลายเป็นแก่ไปซะงั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืมอืม โอ้
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมาที่ definition ของการแก่
คือพูดง่ายๆว่าความแก่มีหลายแบบที่พี่หมอบอกมาแต่จริงๆแล้วเราควรจะชะลอความแก่ทุกด้านนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในความคิด
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
mindset ต่างๆถูกไหมคะแต่นี้ถ้าพูดถึงหลายคนที่แอนเจอก็คือภายนอกเขาอาจจะยังอยู่ดูเด็กแต่ข้างในเขาเหนื่อยง่ายอ่อนแรงง่ายอย่างนี้ดูอันตรายกว่าแบบแก่จากภายนอก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องเช็คนะคะเช็คเพราะว่าส่วนมากจะมาด้วยเรื่อง
อ๋อ
chronic fatigue syndrome คืออ่อนเพลียเรื้อรังตื่นมาตอนเช้าทำไมมันรู้สึกเหนื่อยเหมือนโรคเตียงดูดอะค่ะเดี๋ยวนี้จะเป็นโรคเตียงดูดก็คืออยากแช่อยู่กับเตียงทั้งวันไม่อยากทำอะไรเลย
ง่วงทั้งวันเหนื่อย อ่า ไม่ตื่นตัวเลย
ค่ะอันนี้ก็ต้องมาตรวจส่วนมากอะค่ะเวลาไปตรวจ
อืม
check up ทั่วไปเขาก็จะดูปกติดีแต่ก็จะมาหาพี่เนี่ยแหละมาหาหมอทางด้าน
อืม ค่ะ
wellness เวชศาสตร์ป้องกันเพราะว่าหาเรื่องอื่นไม่ได้แล้วอะแล้วเขาจะมาตรวจอะไรนะคะเราก็จะตรวจในเรื่องของวิตามินฮอร์โมนเกลือแร่นะคะตรวจมวลกล้ามเนื้อ
อืม ค่ะ อ๋อ
บางคนมวลกล้ามเนื้อน้อยมากนะน้อยมากก็หมดแรงเพราะว่า
อ๋อ
กล้ามเนื้อเป็นแหล่งพลังงานหรือเป็นแหล่งที่เวลาเราจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยกล้ามเนื้อในร่างกาย
ค่ะ อืม
body mass อะ
ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะที่ถ้าเกิดว่ามีปริมาณที่มากพอและสมดุลเหมาะกับอายุคุณก็จะกระฉับกระเฉงอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม แก่มีหลายคำนิยามแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะชะลอความแก่ของตัวเอง
ใช่ค่ะ อืม
เราควรจะเริ่มที่อายุเท่าไหร่กันดีคะพี่หมอ
ค่ะหมอก็จะบอกว่าถ้าแม่ทำให้ลูกได้เริ่มตั้งแต่อยู่ในท้อง
อุ้ยแต่ปกติคนก็จะบอกโอ๊ยก็ดูแลสัก30 40
ใช่ 30 เนี่ยเริ่มมาจากฟังก์ชันตัวเองว่าอ๋อเริ่มมี awareness หรือการตระหนักรู้
อ่าฮะ
ว่าฉันจะต้องกลับมาดูแลสุขภาพเมื่อป่วยไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าเด็กๆเติบโตมาก็ยังนอนดึกก็ยังแบบบางคนใช้ชีวิตที่เสี่ยงต่อความแก่
เต็มที่เลยเต็มที่
มากมายเต็มที่เขาก็ไม่รู้หรอกเพราะเขายังไม่เกิดโรคภัยแต่วันเมื่อเกิดโรคภัยส่วนมากเกิน
อืม
25 เกิน 30 ไปแล้วรู้สึกเหนื่อยขึ้น
ค่ะ
รู้สึกสมองไม่ดีอ่ะเริ่มกลับมาดูแลตัวเองอันนั้นคือดูแลด้วยตัวเอง
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าแม่ทำให้ลูกได้คือสร้างปัจจัยพื้นฐานสุขภาพที่ดีให้กับลูก
โอ้
ลูกก็จะเซลล์ดีไม่เป็นโรคเรื้อรัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
และ ถัดไปสร้างนิสัยที่ดี
ค่ะ
นิสัยที่ดีคือกินเป็นเวลานอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาของพวกนี้ฝึกโดย Executive Function นะ EF
อืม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 
ตั้งแต่เด็กนะ
อ
เพืราะถ้าโตมาเสื่อมเร็วเกิดจากอะไรก็ฟังก์ชันพวกนี้ไม่ดีไง
ม อ๋อถ้า
เวลานอนไม่นอนเวลากินไม่กินมันก็แก่
อืม อ๋อเหมือนกับบางคนเรียกว่าระเบียบวินัยที่บ้านแต่จริงๆมันมีประโยชน์สำหรับเราตลอดชีวิตเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แต่ที่นี่บอกว่าแม่เตรียมให้ลูกตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ยคือเตรียมยังไงคะ
ค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สร้างภูมิต้านทานที่ดี ถ้าภูมิต้านทานดีเด็กไม่ป่วยง่ายรวมถึงอารมณ์ของแม่เรียนรู้การเลี้ยงลูกไม่สร้างสเตรสให้ลูก
อ๋อ อ๋อ
มากจนเกินไปมี growth mindset
อืม
คุณพ่อคุณแม่มีการปรับเปลี่ยนหรือ flexible นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงลูกเชิงบวกอย่างเงี้ยเด็กก็จะสุขภาวะดี
อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหนะเราบอกว่า <laughs> เราดูแลตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลตั้งแต่ต้น
ใช่
นะแต่ว่าถ้าไม่ทันแล้วดูแลตัวเองวันนี้ส่วนใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลลูกตัวเองตั้งแต่อยู่ในครรภ์นั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะทราบกันแล้วนะคะคำว่าแก่จริงๆมีหลากหลายความหมายนะคะไม่มีใครอยากแก่ดูแลตัวเองเร็วที่สุดยิ่งดีรวมถึงใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถดูแลคุณลูกได้ตั้งแต่วันนี้นะคะรวมอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนมองข้ามกันไปคือระเบียบวินัยหากว่าเขามีวันนี้สามารถดูแลตัวเองไปจนถึงวัยบั้นปลายได้เลยทีเดียววันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะ